ไม่จริงใช่ไหม หัวของมันงอกขึ้นมาใหม่ได้อีกครั้ง มันกลับมาแล้วสินะ ตำนานที่คุณย่าเล่าไว้ หากร่างกายถูกทำลายส่วนไหน ร่างกายก็จะฟื้นฟูกลับมาใหม่ได้ทันที นั่นแหละคืออสูร น่าคิดถึงจริงๆนะ ทันจิโร่ และคานาเอะ ไม่สิ ตอนนี้คงจะเป็น ซึมิฮิโกะ และคานาตะสินะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ยุคแห่งอสูรอีกครั้ง ฮิเมโกะ What If ภาคต่อดาบพิฆาตอสูรตอนที่ 2 เสียงที่คุ้นเคย ฮิเมโกะได้ปรากฏตัวออกมาท่ามกลางเหตุการณ์ที่คานาตะเพิ่งจะเจอมาทำเอาคานาตะตกใจไม่น้อยเพราะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าอสูรจะมีอยู่จริง เป็นอะไรไปล่ะคานาตะคุง หากไม่ฆ่าฉันล่ะก็จะไม่มีวันจบจริงๆหรอกนะ เจตนารมณ์ของราชาอสูรน่ะตอนนี้ฉันเป็นคนแบกรับทั้งหมดเอาไว้เองแหละ หรือก็คือฉันน่ะคือราชินีอสูรยังไงล่ะ ราชินีอสูรเป็นไปไม่ได้ ในเมื่อราชาอสูรตายไปแล้วนี่นา แล้วจะเอาเวลาที่ไหนมาสืบทอดเจตนารมณ์กัน ถ้าอยากรู้นักล่ะก็ลองเอาชนะฉันคนนี้ให้ได้ดูก่อนละกัน ซูมิฮิโกะได้เริ่มเปิดก่อน โดยการเข้าไปเตะที่คอของฮิเมโกะ แต่ปรากฏว่าขาของซูมิฮิโกะผ่านทะลุร่างของฮิเมโกะไปแบบดื้อๆ <laughs> คิดว่านั่นคือร่างที่แท้จริงของฉันงั้นเหรอ มีดีแต่ใช้แรงสินะ นั่นน่ะ เป็นแค่ภาพโฮโลแกรมของฉันเท่านั้นเอง ลองก้มดูที่พื้นดูดีๆสิ เครื่องฉายภาพโฮโลแกรมขนาดเล็ก ถูกต้องแล้วล่ะ แต่แม้จะเป็นภาพโฮโลแกรม แต่พลังมนต์อสูรของฉันน่ะ เป็นของจริงนะ ฮิเมโกะได้ใช้มนต์อสูรโลหิต เปลี่ยนมือของเธอเป็นใบมีดกระดูกที่แหลมคมและเข้าทำร้ายซูมิฮิโกะ ซูมิฮิโกะที่พอจะมีไหวพริบจึงได้ทำการหลบการโจมตีไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเกือบที่จะสังหารซูมิฮิโกะได้ คานาตะจึงได้รีบทำลายเครื่องฉายภาพโฮโลแกรมและทำให้ฮิเมโกะหายไปในที่สุด พร้อมกับอสูรลูกสมุนตนนั้นก็ได้หายไปด้วยเช่นกัน คานาตะกับซูมิฮิโกะได้แต่สงสัยว่าฮิเมโกะเป็นคนทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอ แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือ สภาพห้องพักครูและบริเวณโดยรอบที่ควรจะมีร่องรอยการต่อสู้อยู่กลับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น รวมไปถึงศพของอาจารย์ที่อยู่ในห้องด้วย แต่โดยสายตาที่ดีเกินมนุษย์ของคานาตะกับจมูกที่ดีเกินมนุษย์ของซูมิฮิโกะทำให้ไม่สามารถที่จะหลอกประสาทสัมผัสของทั้งคู่ได้ ฉันน่ะสงสัยจริงๆนะว่าฮิเมโกะกำลังเล่นอะไรของนาง แต่ที่รู้ๆก็คือฮิเมโกะไม่ใช่มนุษย์อย่างแน่นอน ผมว่านะ ยุคของอสูรคงกลับมาแล้วจริงๆแหละ ผมบอกพี่แล้วไงว่าเรื่องที่คุณย่าเล่าน่ะเป็นจริงพี่ก็ยังไม่เชื่ออยู่ดี พี่ขอโทษละกัน ที่พี่ไม่เชื่อคุณย่าและน้องตั้งแต่ตอนนั้น แต่ตอนนี้พี่รู้สึกสงสัยบางอย่างที่อยู่ในห้องนี้ ทั้งคู่ได้ตรวจสอบบริเวณห้องพักครูจนกระทั่งได้เจอเข้ากับเศษกุญแจดอกหนึ่ง ทั้งคู่จึงตัดสินใจเก็บเศษกุญแจดอกนั้นกลับไปที่บ้านด้วย ภาพตัดไปที่สถานที่ที่หนึ่งอาโอบะ ลูกหลานของอิโนสุเกะกำลังทำงานวิจัยเกี่ยวกับยุคของอสูรในอดีตกาลเมื่อหนึ่งร้อยกว่าปีที่แล้ว ซึ่งได้ค้นพบว่าการที่มีอสูรเกิดขึ้นมาได้มาจากสูตรยาโบราณที่มีส่วนผสมของดอกฮิกังสีน้ำเงิน ยาตัวนั้นหากไม่มีส่วนผสมของดอกฮิกังสีน้ำเงินแล้วล่ะก็จะเกิดผลข้างเคียง โดยผลข้างเคียงนั้นจะมีผลเฉพาะผู้ที่มีร่างกายอ่อนแอตั้งแต่กำเนิดเท่านั้น และแยกย่อยลงไปอีก หากบุคคลนั้นมีคุณสมบัติพอที่จะเป็นราชัน ก็จะกลายเป็นราชาหรือราชินีของอสูรได้เลย พลังที่ได้รับมาแม้จะต้องมีจุดอ่อนเป็นแสงแดดหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับพระอาทิตย์ แต่นี่ก็นับได้ว่าเหนือเกินกว่าธรรมชาติแล้วจริงๆ อาโอบะยังได้คิดอีกว่าสมุดบันทึกสูตรยาตัวนั้นน่าจะยังหลงเหลืออยู่บ้างในปัจจุบัน แต่ต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นอย่างแน่นอน ภาพได้ตัดกลับไปที่ราชินีอสูรฮิเมโกะที่กำลังนั่งดินเนอร์กับแฟนหนุ่มคนหนึ่ง โดยเธอได้ถามเรื่องราวของฝั่งผู้ชายเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตของเขา และได้ทำตัวได้แนบเนียนมากๆ หลังจากนั้นเธอได้พาชายหนุ่มไปในซอยเปลี่ยวที่ไม่มีคนผ่าน เธอได้เผยท่าแท้ออกมา โดยเธอจะถามสองคำถามกับเหยื่อ คำถามแรกก็คือถามเกี่ยวกับดอกฮิกังสีน้ำเงิน และสองถามเกี่ยวกับโฉมหน้าที่แท้จริงของเธอ ในข้อแรกหากไม่รู้ไม่เป็นอะไร แต่ถ้าเกิดข้อที่สองตอบถูกใจนางแล้วก็นางจะเปลี่ยนให้กลายเป็นอสูรและใช้ให้ตามหาสมุดบันทึกลึกลับ หรือไม่ก็ถ้าหากอสูรตนนั้นมีความสามารถที่จะถูกแสงแดดได้ ก็จะดูดกลืนอสูรตนนั้นเพื่อให้ได้รับความสามารถเดียวกัน ส่วนกรณีที่ตอบไม่ถูกใจ นางจะทำการสังหารและกินทันที แต่ทว่าในช่วงระหว่างที่กำลังถามข้อที่สองอยู่นั้น ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินผ่านมาพอดี จึงได้ถูกจับมาถามคำถามนี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งผู้หญิงคนนั้นได้พยายามโกหก แต่นางก็ไม่เชื่อและรับรู้ได้เลยว่าโกหก จึงได้ถูกฮิเมโกะสังหารโชว์เป็นหนังตัวอย่างไป แต่ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่อย่างไร ชายคนนั้นกลับตอบถูกใจนาง ฮึ ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า เจ้าตอบคำถามนั้นได้ดีนี่ ข้าจะให้รางวัลแก่เจ้าละกัน จงรับมันไปซะ พลังที่ประทานมาจากสวรรค์ ชายคนนั้นถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นอสูรทันที ชายคนนั้นที่เพิ่งได้กลายเป็นอสูรเกิดอาการคลั่งเป็นอย่างมาก ฮิเมโกะจึงได้เอาศพหญิงสาวที่ถูกฆ่าไปเมื่อสักครู่นี้ให้กับชายคนนั้นได้กิน ชายคนนั้นจึงได้หยุดคลั่งและเริ่มมีสติกลับมา แต่ในเรื่องของความทรงจำตอนเป็นมนุษย์อยู่นั้น ได้ถูกลบหายไปจนหมดเลย ร่างกายของชายคนนั้นเกิดการพัฒนากลายเป็นอสูรที่มีความสามารถที่จะพอใช้มนต์อสูรโลหิตได้ โดยมนต์อสูรโลหิตของชายคนนั้นก็คือ การทำให้แผ่นดินสั่นไหวที่เปรียบเสมือนกับหัวใจชายหนุ่มที่ต้องมาสั่นไหวเพราะหญิงสาว ฮิเมโกะได้เริ่มออกคำสั่งทันที โดยให้ออกตามหาสมุดบันทึกสูตรยาเก่าๆ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะสามารถพบเจอได้ที่ไหน ภาพตัดกลับมาที่บ้านของคานาตะ คานาตะกับซูมิฮิโกะที่ได้กลับมาถึงบ้าน ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้กับคุณย่านั้นได้ฟัง เมื่อคุณย่านั้นได้ฟังแล้ว คุณย่าไม่ได้มีทีท่าว่าจะตกใจแต่อย่างใด แต่กลับมีทีท่าปกติเป็นอย่างมาก และตอบไปว่า ย่ารู้อยู่แล้วล่ะว่าอสูรนั้นคงจะไม่หายไปง่ายๆอย่างแน่นอนคานาตะซึมิฮิโกะตามย่ามาสิคุณย่านั้นได้พาหลานๆของเขาทั้งสองลงไปที่ห้องลับที่ไม่ได้มีใครลงมานานแล้วภายในห้องลับนั้นมีดาบนิจิรินเก็บเต็มไปหมดเลยและที่สำคัญมีดาบเล่มหนึ่งที่ถูกเก็บแยกเอาไว้ ดาบเล่มนั้นก็คืออดีตดาบในตำนานของโยริจิหรือก็คือดาบที่ทันจิโร่เป็นคนใช้ล่าสุดในศึกสุดท้ายกับมุซันนั่นเองนอกจากดาบนิจิรินแล้วยังมีโรงฝึกเล็กๆภายในห้องใต้ดินอีกด้วยคุณย่าได้หยิบกล่องที่ใส่ต่างหูลายไพ่ฮานาฟุดะออกมาจากกระเป๋ากางเกงและได้มอบให้กับคานาตะกับซูมิฮิโกะคนละข้างคานาตะ เจ้านี่ช่างเหมือนกับคุณย่าคานาโอะซะเหลือเกิน เจ้ามีดวงตาที่ดีเหมือนกับคุณย่าทวดของเจ้า ฉะนั้นแล้วหากเจ้าฝึกฝนการใช้ปราณไม่นานคงจะใช้เป็นอย่างแน่นอนส่วนเจ้าซูมิฮิโกะทั้งหน้าตาและสีผมมีความคล้ายกับคุณปู่ทวดทันจิโร่เป็นอย่างมากเจ้าช่างเป็นเด็กที่มีร่างกายแข็งแรงจมูกก็ดีไม่แน่ว่าย่าอาจจะได้เห็นทั้งสองสามารถใช้ปราณต้นกำเนิดได้ทั้งคู่ก็เป็นไปได้นะ ย่าคิดว่าคงถึงเวลาแล้วล่ะมาเริ่มฝึกกันเลยไหมคะคุณโยรินิจิเสียงกับเงาที่คุ้นเคยค่อยๆเดินออกมาจากเงามืดของห้องเผยให้เห็นถึงใบหน้าของชายคนหนึ่งที่มีรอยปานที่หน้าผากพวกเจ้าทั้งสองคน รู้หรือเปล่าว่าปานต้นกำเนิดนั้นคืออะไรโยริอิจิที่กลับชาติมาเกิดใหม่เป็นโยรินิจิได้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วเพื่อล้างบางอสูรในยุคที่สองจากมุซัน ตอนที่สาม ซึกิคุนิโยรินิจิ